BRZ นี่แหละ ตัวใหม่ตัวใหม่ นี่พาดู มีสีขาว นู่นสีน้ำเงิน แล้วแต่ชอบ มีสีขาวสวยมากเลย ตัวเพื่อนยุอยู่เนี่ยเพื่อนยุให้เอาเนี่ย งามหยดย้อย เดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่า นี่นะครับภายในรถ Subaru BRZ ตัวใหม่ นี่เก๊กกระปุกนะครับมีเก๊กกระปุกขายด้วยนะป้ายแดงนะฮะ ภายในก็ สี่ที่นั่งที่นั่งเล็กๆอ่ะอันนี้พี่เขามาลองรถนะไม่เกี่ยวกับผม <laughs> เราให้ดูนะครับภายในนี่มี6เกียร์นะครับ แรงม้าจะเยอะกว่าตัวเก่านะนิดนึงนะครับ ประมาณ200กว่านิดๆบอกเหมือนจะนั่งไม่ได้นะข้างหลังนะพี่นั่งได้พี่นั่งได้พี่ลองยัง พี่ลองยังพี่ไม่ลองใช่ป่ะ
น่าจะนั่งไม่ได้
มันนอนมันแคบนะพี่เนาะ
น่าจะนั่งไม่ได้
ลองนิดนึงอ่ะได้นิดนึงอ่ะ <laughs> ได้ยากๆหน่อยอ่ะ ตัวเก่าผมจะไม่รู้ตัวเก่ามันเป็นยังไงนะ แต่ตัวใหม่ก็น่าจะหน้าบทน่าจะนั่งเล็กๆน้อยๆแหละแต่ตัวเก่านั่งได้แน่ๆลองแล้วนะครับนี่โอเคให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่เกียร์ MT นะมีตัว cruise control ด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่เหมือนตัวเก่านะรู้สึกจะไม่เหมือนจำไม่ค่อยได้แล้วน่าจะไม่เหมือนกันนะครับ ราคาก็ประมาณ2 ล้านกว่า นะครับนี่ราคา นี่ครับห้องเครื่องนะครับนี่ห้องเครื่อง บ็อกเซอร์เหมือนกันนะ แต่เกียร์ตัวนี้ไม่เกียร์กระปุกนะเข้าง่ายมากเลยนะเข้านิ่มๆ นี่ราคาเปิดตัว2 ล้านกว่าเมื่อกี้ให้ดูไม่ชัดให้เลยให้ดูตรงนี้แทน นะครับ นี่นะครับสีน้ำเงินนะครับ เกียร์นี้รู้สึกจะเป็นเกียร์ออโต้นะ ราคาต่างกันไหมราคาน่าจะต่างกันหน่อยนึง24,000ราคาแพงกว่าตัวเกียร์กระปุก เดี๋ยวเราดูภายในกัน <laughs> เจอพี่คนเนยอีกแล้วอ้าวก็เกียร์พี่เกียร์อะไรพี่เกียร์อะไรพี่ อันนี้เกียร์ออโต้นะครับนี่เกียร์ออโต้ ก็มันต่างไหมพี่มองเมื่อกี้ต่างไหม
ก็ไม่ต่างนะ
ไม่ภายในพี่ว่าต่างไหมต่าง มันคนละสีและเฉดสีคนละสีกันนะ
ใช่
นี่เราให้ดูอะไรนะเทียบกันเลย
รู้สึกเหมือนจอก็ไม่น่าจะใช่จอแบบ
ใช่เผื่อใครจะตัดสินใจนะผมพาดูเลยทีเดียว มีอันนี้มี paddle shift นะครับ มันเกี่ยวไม่มีใช่ไหมพี่เนาะเป็น MT แล้วไม่ได้มี paddle shift ให้หรอก ภายในต่างกันนะแต่เบาะเหมือนกันอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ไฟหน้าหรืออะไรอะตัวเป่าเบาะอุ่นเบาะเหมือนรถนอก นั่นแหละนี่มีทาง snow ด้วย snow คือหิมะ นะครับก็ดูให้คร่าวๆนะไปแล้ว